ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง Kantaphat Channel ผมเออ เราสวัสดี กันอีกครั้งเมื่อกี้ ทำอะไรมากันมาแล้ว มันเลยบางต่อ วันนี้มันปีใช่ไหม เริ่มแล้ว ดูนะ สามเอ็ดธันวาโอเคใช้ได้ อืม ตามที่ว่าแค่ ถ้าเราจะทำอย่างเงี้ยต้องเสียสละบ้านหลังนี้เราจะมายืนอยู่ตรงนี้ ธรรมชาติก็เช่นเดิมอ่ะ นี่ แล้วมึงโง่อย่างนี้ทำไมเรานี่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  เดินไปเองนะ โง่นะเออ ฉลาดฉลาดหน่อยครับพี่ชาย มองหน้ากูด้วยมองทำไม อืม คืนนี้คืนวันไป ปีหกแปดไม่ใช่ปีหกเก้าแล้ว เออเออเออ เผาเข้าไปเผาเข้าไป นะครับ ระหว่างที่มันกำลังเผาไม้นะครับ แล้วก็ มา ทำการ ถมไอ้ถนนเก่า ทิ้งไป แก เพราะว่าเรา เพราะเราทำถนนใหม่ไม่ แบบ
มาตัวไหน ไอ้พวกมันตายไป
นี่ Minecraft ก็เลยอืม อืม อืมนี่เผา เผาไป ไปเผาบ้านเอหลังนี้ก็พอ ถ้าเผาบ้านหลังนั้นก็คือตุ้มตุ้มตู คือว่าคืออะไรตุ้มตุ้มตูคืออะไรตูไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืมนี่ เราไอชีวิตน่าจะมาบนถนน ตรงนู้นกัน เราทำเราทำ อี พี นี้ให้รอดกันนะครับผม
ช้อนก็แม่คือบ่ตักเอา มันเปื่อย
วันนี้เรามาทำแบบที่ทำง่ายๆอืม
อืมนะ
อืม อืมทุกทุกคน perfect ขึ้นไหมนี่ อืม <laughs> งงอะเด้งงอะเด้ <laughs> งงอะเด้ นี้แม่มดครับแม่มดแม่ของมด มดแดง ไปไปไป ได้เลยมั้งครับ กันพาวเดอร์ ว้าว ก็สวัสดีครับก็ก็สำหรับวันนี้ฮะ มีแค่นี้ก็แล้วกันนะ ก็ที่หน้าก็ขอให้โอกาสแล้วก็ ไม่มีอะไรพูดหรอกก็ไม่นะคิดไม่ออกละ คิดไม่ออก ก็แค่นี้ครับขอลาบ๊ายบายลาก่อนนะครับบ๊ายบาย นี่ นี่ดูหน้าไอ Enderman ไป บ๊ายบายครับเอาชิคเค